สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องน้องมิ้ว Channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้น้องมิ้วก็จะมาแกะถุงสุ่มกันเลยนะคะ เพื่อนน้องมิ้วทำให้เองนะคะ จากพาวนะคะมีสองอัน แต่ไม่นี่ไง จากพาวพาวนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยให้มิ้วมิ้วจากพาวมิ้วมิ้วพาว นี่อันนี้น้องมิ้วมาแกะไปแล้วขอโทษด้วยนะคะน้องมิ้วมิ้วอยากได้หมดเลย อันนี้เขาแถมสติกเกอร์ให้ด้วยเหรอ นี่ค่ะได้หัวใจ สติกเกอร์คือเหลืออันเดียว ตอนแรกคือมีเยอะมาก การ์ดได้หัวใจสีฟ้านะคะ นี่ขาแรก นี่ค่ะอันอันแรกนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นถุงส้ม ถุงส้มสีสกุชชี่ รูปดอกไม้ แถมของแถมให้มิ้วมิ้วจากพราวน้องมีสีม่วง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีแดง สีส้ม น้องมิ้วมิ้วอยากได้สีชมพูม่วงฟ้านะคะ จากพาวนะคะพาว คือเขาชอบทำมาให้น้องมิ้วมิ้วมาก คือน้องมิ้วมิ้วก็ชอบนะ อ่ะเดี๋ยวใช้กรรไกรตัดนะคะ หากรรไกรไม่เจอก็ จะใช้มือ เห็นแล้ว ไม่ดูขาค่ะ เธอ คุณ คุณมีดอก คุณมีสติกเกอร์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ชอบ สีฟ้า เมื่อกี้น้องยังไม่ดูนะคะ มันเยอะเกินไปไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด มันจะเยอะเกินไปไหมอ่ะ อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณแม่พาวแล้วก็พาวด้วยนะคะ ที่เอามาให้น้องหมีหมิว ไม่ไหวให้เยอะมากดูดิ อุ้ยขอบคุณแม่พาวแล้วก็พาวด้วยนะคะ ที่เอามาให้น้องหมีหมิว นี่ค่ะน้องมิ้วมิ้วได้ ดอกไม้ตัวที่น้องมิ้วมิ้วอยากได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมิ้วมิ้วนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณพาวและแม่พาวด้วยนะคะ